ADV นะครับ มาติดไฟ 40 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงนะครับผม ตำแหน่งแคชบาร์นะครับ 1 คู่นะครับ มาดูลำแสงกันครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับ แสงไฟหน้าเดิมๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านี่คือแสงไฟหน้าเดิมนะครับ แล้วก็สปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์รุ่นนี้จะเป็น 40 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงในหลอดเดียวนะครับ มี 1 ลำแสง ลำแสงที่ 2 เป็นขาวและเหลืองพร้อมกันนะครับ คือสูงกับต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นไฟพาสครับผม เปิดไฟขาวกดพาสได้แบบนี้ครับ หรือไม่เปิดก็เราก็พาสเล่นได้ครับ พาสนี้ใช้งานได้แบบว่าเห็นชัดเจนได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มเป็นสวิตช์ไฟพาสแบบนี้ครับ จะเปิดค้างไม่ได้นะครับ จะเปิดได้แต่แบบ กดแล้วก็ติดนะครับ กดติดปล่อยดับ มาดูแสงหน้ารถกันครับ
ไม่ผสม ไม่ผสมมันหลอดมันอย่างเดียวกัน
แสงหน้ารถนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟต่ำนะครับ แสงจะวิ่งลงพื้นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่แยงตาเพราะเรายังมองเห็นรถอยู่ปกตินะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ